สวัสดีครับพวกผมจารย์บีปิศาจแดงนะฮะวันนี้ผมจะมาปรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะฮะระหว่างช่างปั้นหม้อสโต๊กเนี่ยเปิดบ้านรับการเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของเรานะฮะ เอาเรามาดูที่ตัวผู้เล่นก่อนเลยนะว่ามีใครลงบ้างนะเริ่มจากผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดอาร์นะส่วนแบ็คขวาเนี่ย ดาเมียนกับวาเลนเซียยังเจ็บอยู่นะฮะคาดว่าน่าจะเป็นจานยางลงทำหน้าที่แทนนะฮะส่วนแบ็คซ้ายเนี่ย ลุคชอแล้วก็มาร์กอสโลโฮก็ยังเจ็บยาวนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นดาริบินลงทำหน้าที่แทนนะฮะ ส่วนคู่เซนเตอร์คาดว่าน่าเป็นฟิลโจนจับพวกพี่ไม้นะฮะสมอลริงนะฮะ ไปดูที่คู่มิดฟิลด์เรายังจะไม่มีบาร์ตี้นะฮะน่าจะเป็น เจ้าหม้อแกงนะฮะจับคู่กับพี่ประหลัดไมเคิลคาริกนะฮะไปดูที่แนวรุกนะครับปีกขวาคาดว่าน่าจะเป็นเกรมาต้านะฮะส่วนปีกซ้ายเป็นเจ้าเมมฟิสเดปายนะฮะส่วนหน้าต่ำเนี่ยเป็นการเบียดแย่งกันระหว่างอังเดเอล่ากับกัปตันลูนี่นะฮะผมขอใส่ลูนี่ไปก่อนนะฮะ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นใครไม่ได้นอกจากเจ้าหนูมาเที่ยวนะหรือมาเจียวนะฮะ ไปดูที่สถิตินะฮะสถิติเราเจอกันกับสโต๊กนะฮะ14 ครั้งหลังสุดเนี่ย เราชนะไปได้ 11 ครั้งนะฮะแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่1นะฮะแล้วเราก็เสมอไป2ครั้งนะฮะ ซึ่งเป็นสถิติที่ เราเหนือกว่านะฮะเหนือกว่าเยอะเลยนะฮะแต่ก็ เกมนี้ยังวัดอะไรไม่ได้นะฮะ เพราะว่า ด้วยฟอร์มการเล่นของเราในปีนี้เนี่ยไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แล้วก็อีกสถิติหนึ่งนะฮะนั่นก็คือสโต๊กเนี่ย เจอทีมเรานะฮะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูทุกครั้งนะฮะเก็บคลีนชีทไม่เคยได้เลยสักครั้งนะฮะทุกครั้งที่เจอมาเสียประตูตลอดนะฮะ ซึ่ง จากทัศนะของผมเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ไม่ง่ายนะฮะเพราะว่าแนวรุกของสโต๊กเนี่ย เต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีทั้งนั้นเลยนั่นก็คือโบยานเกกิตนะฮะ แล้วก็มีอัฟเฟไลนะฮะมีอานาโตวิสนะฮะ แล้วก็มี คนนี้ฮะชากิลี่นะฮะเป็นตัวทีเด็ดเลยฮะของช่างปั้นหม้อในปีนี้นะฮะซึ่งเป็นตัวจี๊ดๆงั้นเลยนะฮะเป็นตัวเร็วๆงั้นเลยนะเราจะประมาทเขาไม่ได้เลยนะฮะ แต่สักจากสถิตินะฮะบ่งบอกว่าสโต๊กเนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกดีนะฮะแต่เกมรับเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะ เจอจุดอ่อนเขาในตรงนี้นะฮะแต่จุดแข็งเขาคือเกมรุกเราเกมรับเราก็ต้องเหนียวแน่นด้วยนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกว่าทีมเราเป็นทีมที่ ไม่ได้กลัวทีมที่เล่นเกมรุกดีนะฮะแต่กลัวทีมที่เล่นเกมรับดีซะมากกว่านะฮะเพราะจากหลายๆเกมที่เราแพ้หรือว่าได้ผลเสมอเนี่ย แล้วไม่ชนะเนี่ยส่วนมากจะเจอทีมที่มาแนวแบบรถบัสนะฮะมาแนวแบบเกมรับเหนียวแน่นเจาะไม่เข้านะเราจะแพ้ประมาณทีมพวกนั้นนะฮะแล้วโดนสวนทีตุ้มเดียวหายถ้าคืนนี้สโต๊กเล่นแบบนั้น เราก็อาจจะเจอปัญหาได้นะฮะเพราะเกมสวนกลับเนี่ยแต่ละตัวนี่เร็วๆงั้นแต่ถ้าเขาเล่นเปิดหน้าแรกใส่เราเนี่ย ผมเชื่อว่าจะเข้าทางเรานะฮะและเกมรับสโต๊กก็ไม่ได้ถือว่าเหนียวแน่นมากนะฮะในการคุมทีมของมาร์คฮิวเนี่ย เขาจะเล่นเกมรุกซะมากกว่านะฮะไม่ได้เน้นเกมรับแต่ถ้าคืนนี้เขาปรับแท็กติกและปรับเกมรับเนี่ยให้แน่น และรอสวนเนี่ยเราจะมีปัญหาได้นะฮะ แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่หลุยส์ฟานกาลหรือบอสเราเนี่ย หมายมั่นปั้นมือนะฮะแล้วก็เต็มที่แล้วก็ หมายที่จะเก็บชัยในรังของสโต๊กให้ได้นะฮะเพื่อคืนความมั่นใจแล้วก็คืนศรัทธาให้กับทีมนะฮะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะนะฮะ แล้วก็ลดกระแส จากสื่อแล้วก็แฟนบอลที่ โหมกระหน่ำโจมตีเขาอยู่นะฮะเขาต้องงัดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเพื่อที่จะ รักษาเก้าอี้ตัวเองด้วยนะฮะ แล้วก็ทำผลงานให้ดีด้วยลบคำ สบประมาทหรือว่าคำโจมตีต่างๆนานาที่ถาโถมเข้ามานะฮะเขาต้องทำให้ได้คืนนี้และผมเชื่อว่าทีมของเราเนี่ย ไม่ได้ไปเพื่อ1แต้มนะฮะแต่ไปเพื่อชนะไปเพื่อ3แต้มนะฮะผมเชื่อว่าเกมคืนนี้นะน่าจะสนุกนะฮะแล้วผมขอแรงใจจากเพื่อนๆเนี่ย ช่วยเชียร์นะฮะช่วยให้กำลังใจทีมของเราเนี่ยให้คว้าชัยให้ได้นะฮะยังไงทีมต้องมาก่อนนะฮะอย่าเชียร์ให้ทีมแพ้นะฮะ เพราะเราเป็นแฟนบอลปีศาจแดงเราคิดถึงแต่ชัยชนะเท่านั้นนะฮะเราไม่ใช่พวกขี้แพ้นะฮะที่แช่งให้ทีมตัวเองแพ้นะฮะเราต้องยึดมั่นนะฮะเราต้องศรัทธาทีมตัวเองให้มากพอนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะฮะ มีความคิดเห็นอยากแชร์หรือเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างฮะเรามาคุยเรามาแลกเปลี่ยนกันนะฮะส่วนนี้ผมขอจบการปรีวิวการแข่งขันนะฮะระหว่างสโต๊กเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนยูไนเต็ดทีมของเรานะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ